กลับสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ รานิดาเพียรโคกรวดค่ะ วันนี้มาขอสาธยายธรรมสั้นๆนะคะ น้อมกราบบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์นะคะ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และกราบครูบาอาจารย์วิวันวันชิตาวันชานนท์ที่เมตตาให้โอกาสในการสร้างบุญในวันนี้นะคะ คือจริงๆตี้ก็อยากจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันที่ยี่สิบห้าวันอาทิตย์ พอดีตี้พูดถึงเรื่องของการอธิษฐานจิตจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่เราใช้สวดมนต์ในบ้านนิพพาน คำอธิษฐานจิตขอเป็นชาติสุดท้ายนะคะ แล้วตี้ก็พูดถึงว่าการขออธิษฐานชาติสุดท้ายนั้น เจ้ากรรมนายเวรมาเต็มเลยค่ะ แล้ววันนี้จะพูดถึงว่าเราจะสู้ยังไง เพราะว่าเพื่อนตี้คนหนึ่งที่เคยชวนให้อธิษฐานชาติสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กล้าอธิษฐาน เพราะเขาบอกว่าเห็นเห็นตี้แล้วรู้เลยว่าที่ตี้เจอวิบากกรรมเยอะขนาดเนี้ยเป็นเพราะตี้อธิษฐานชาติสุดท้าย ฉันไม่อธิษฐานกับเธอหรอก ฉันกลัว ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ต่อให้เราไม่อธิษฐานชาติสุดท้าย ทุกวันนี้เราเจอวิบากกรรมอยู่ไหม เราทุกข์อยู่ไหม ไม่ว่าจะทุกข์กับการทำมาหากิน ทุกข์กับโรคระบาด ทุกข์กับร่างกายที่มันไม่เที่ยง ที่มันเจ็บป่วย ที่มันแก่ มันเจ็บ มันตาย ที่มันบังคับไม่ได้ เธอยังทุกข์อยู่ไหม นั่นน่ะสิแล้ว เธอจะเจ็บตัวฟรีทำไม เธอจะทุกข์ฟรีทำไม ในเมื่อถ้าเกิดไม่อธิษฐานชาติสุดท้าย ก็ยังต้องกลับมาเกิด มาทุกข์ มาเจ็บ มาแก่ มาตาย มาพลัดพรากจากของรักของชอบใจอยู่อีกน่ะ ทำไมไม่ทำชาตินี้ให้มันเป็นชาติสุดท้าย อดทนให้มันเป็นชาติสุดท้าย ไม่ต้องมาเกิดอีก เพราะว่าชาติหน้าก็ไม่รู้จะได้เป็นคนหรือเปล่า หรือจะได้เป็นอะไร จะได้พบพระพุทธเจ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในเมื่อชาตินี้ได้เกิดแล้ว ได้พบพระพุทธเจ้าแล้ว ทำไมล่ะ จะไม่อธิษฐานให้เป็นชาติสุดท้าย ให้จบไปเลย ไม่ต้องมาเวียนว่าย เวียนตาย เวียนเกิดอีก ซึ่งตี้ก็ต้องยอมรับว่าตี้เจอวิบากกรรมมาในหลายรูปแบบนะคะ แต่สิ่งที่ตี้สู้กับวิบากกรรมนั่นก็คือสู้กับเจ้ากรรมนายเวร เราจะสู้กับเจ้ากรรมนายเวรยังไงอะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทำบาปทำกรรมอะไรมากี่ภพกี่ชาติแล้วที่เขาจะมาทวงเอาคืน ซึ่งแรกๆนะตี้ก็รู้สึกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเหมือนดวงจิตที่เกเรอะ ทำไมเธอต้องแกล้งฉันล่ะ เธอเกเร เธอนิสัยไม่ดีเลย เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้น เราเราลืมไปว่าที่เขามาแกล้งเรา เพราะเราเคยแกล้งเขาไว้ เราเคยทำเขาไว้ เราเขาถึงมาตามเอาคืน ดังนั้นเราจะต้องขอขมากรรมเขา ขอขมากรรมด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันผิดไปแล้ว วันนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้วนะ ฉันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะไม่มาเกิดอีกแล้ว ฉันจะไม่เป็นศัตรูกับใครอีกต่อไปแล้ว ขอได้โปรดเปิดทางให้ฉันได้ทำ เพื่อให้ถึงซึ่งฝั่งของพระนิพพานด้วยเถิด บุญใดกุศลใดนั้นก็ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มีส่วนในทุกบุญทุกกุศลนั้น หากลูกได้โสดาบันก็ขอให้ท่านได้โสดาบัน หากลูกได้ อรหันต์ก็ขอให้ท่านได้อรหันต์ได้ความพ้นทุกข์ถาวรนั้นด้วยเถิด ตี้จะขอพูดถึงในส่วนที่ตี้ทำนะคะว่าตี้อธิษฐานอย่างไร นั่นก็คือ บุญของเรามันมีน้อยนิดนะคะ เราจะต้องนำบุญนั้นถวายต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ท่านสาธุการให้ท่านโมทนาต่อบุญนั้น เพื่อให้บุญของเรานั้นใหญ่เยอะพอที่จะส่งให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้ท่านได้รับบุญได้รับกุศลเพียงพอนะคะ และก็แผ่ให้เรื่อยๆให้เรื่อยๆกองไว้นะคะ ให้มันมีจำนวนมากพอเหมือนตื้อเจ้ากรรมนายเวรไปเรื่อยๆนะคะ อธิษฐานเรื่อยๆ ที่จะใช้คำอธิษฐานแบบนี้นะคะ ขอน้อมกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ กราบสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพาน ทุกพระบาททุกพระองค์ ลูกมาขอความเมตตา ลูกมีนามบนโลกมนุษย์ว่า รณิดาเพียรโคกรวด มาขอเข้าถึงเข้าพึ่งบารมีทุกพระบาททุกพระองค์ บุญกุศลใดที่ลูกได้กระทำมาแล้วในทุกภพทุกชาติ ขอน้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อถวายแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ ขอทุกพระบาททุกพระองค์ได้โปรดเมตตารับบุญรับกุศลของลูกด้วยเถิด และเมื่อรับแล้วก็ขอเมตตาแผ่บุญกุศลนั้นให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของลูกในทุกภพทุกชาติ วันนี้ลูกมาขอขมากรรม ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับบุญกุศลของลูกแทนเครื่องขอขมากรรมต่อทุกบาปทุกกรรมที่ลูกนั้นได้เคยผิดพลาดไป หากลูกน้ำได้เคยผิดพลาดไปด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้ก็ดี วันนี้มาขอขมาต่อทุกบาปทุกกรรมต่อทุกความผิด วันนี้ตั้งจิตตั้งใจใหม่แล้วเป็นคนใหม่แล้ว ไม่ขอเป็นศัตรูกับใคร และไม่ขอมาเกิดอีกแล้ว ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตาเป็นพยาน ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเมตตา มาปลดโทษมางดโทษล่วงเกินทั้งหลายให้กับลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ และขอเมตตา มาเปิดทางให้ลูกให้เข้าได้เข้าถึงซึ่งกระแสแห่งพระนิพพานจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ถาวร บุญกุศลใดที่ตั้งใจดีแล้วนี้ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มีส่วนในทุกบุญทุกกุศลนั้นเชกเช่นเดียวกับลูกจะพึงได้รับ ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย มาโมทนาสาธุการกับคุกทุกความตั้งใจดีนี้ของลูก และขอให้ได้กลับบ้านนิพพานด้วยกันทุกดวงจิตด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 นี่คือสิ่งที่ที่ตี้ทำเป็นประจำนะคะ และก็นึกขึ้นเมื่อไหร่ก็ก็ทำ ทำเรื่อยๆนะคะ เป็นการตื้อเจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำ ไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ ทำสวน หรือทำอะไรอยู่เมื่อไหร่ที่อยู่เงียบๆสงบไม่มีคนกวน ตี้ก็จะตั้งจิตอธิษฐาน ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเวลาเยอะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งสมาธินะคะ เข้าห้องน้ำ แปรงฟัน อาบน้ำ ล้างหน้า ถ่ายเยี่ยว ก็ทำได้หมดนะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ตี้ทำ ถ้าใครจะลองไปทำก็ได้นะคะ ก็ไม่สงวนสิทธิ์นะคะ แล้วแต่วิธีของใคร แต่ถ้าไม่ถูกจริตกับใคร ยังไงก็ขอขมาลาโทษไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้ตี้ก็ขอจบการสาธยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ